DoiTung ไม่ได้ขายกาแฟค่ะ แต่ขายโอกาสและชีวิตใหม่ให้กับทั้งชุมชน แบรนด์ไทยที่พิสูจน์ว่าถ้าคุณเริ่มต้นจากความจริงใจ คนจะจดจำแบรนด์ของคุณไปตลอดชีวิต พี่แอนนัสมนเป็นแบรนด์ strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร สวัสดีค่ะ นี่คือ ห้า สอง เจ็ด Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับครูพี่แอนนัสมนค่ะ พี่เป็นนักกลยุทธ์แบรนด์ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังแบรนด์มานานกว่า ยี่สิบห้า ปี เจอทั้งสิ่งที่ work และสิ่งที่ไม่ work วันนี้ค่ะจะมาเล่าเรื่องแบรนด์ผ่านความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ความรู้ค่ะ เพื่อให้คุณสร้างแบรนด์ได้อย่างมั่นใจ และนี่คือซีรีส์เบื้องหลังแบรนด์ดัง Behind the Brand วันนี้เราจะวิเคราะห์เบื้องหลัง DoiTung ค่ะ สร้างแบรนด์เพื่อสังคมอย่างยั่งยืน ในซีรีส์วันนี้ค่ะ เราจะพาคุณไปดูเบื้องหลังของแบรนด์ที่ไม่ได้เกิดจากธุรกิจ แต่เกิดจากหัวใจที่อยากเปลี่ยนชีวิตผู้คนจริงๆ มาดูสูตรลับที่เปลี่ยนแบรนด์ขายของให้กลายเป็นแบรนด์เปลี่ยนโลกค่ะ ถ้าพูดถึงแบรนด์กาแฟของไทยที่คนรุ่นใหม่เชื่อมั่น แต่คนรุ่นก่อนผูกพัน คงไม่มีใครไม่รู้จัก DoiTung จุดเริ่มต้นโครงการที่ไม่ใช่แค่สินค้าค่ะ หลายคนรู้จัก DoiTung ในฐานะแบรนด์กาแฟดีไซน์สวย แต่ต้นทางจริงๆ เริ่มจากโครงการพัฒนา DoiTung ค่ะ ที่สมเด็จย่าทรงริเริ่มในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก่อนหน้านั้นค่ะ DoiTung เต็มไปด้วยพื้นที่แห้งแล้งปลูกฝิ่นและไร้โอกาส แต่พระองค์ค่ะทรงเห็นว่าการให้ปัจจัยสี่ไม่พอ ดังนั้นเป้าหมายไม่ใช่แค่ขายของ แต่คือเปลี่ยนชีวิตของชาวเขา นั่นคือต้องให้โอกาสบวกอาชีพ บวกการพึ่งพาตัวเอง และการพัฒนาอย่างยั่งยืน จากชาวบ้านที่เคยปลูกฝิ่นค่ะ กลายเป็นเกษตรกรแปรรูปสินค้า และเป็นเจ้าของอาชีพ จากที่นี่เอง แบรนด์ DoiTung ก็ถือกำเนิดขึ้น จากผ้าทอมือค่ะ สู่กาแฟระดับโลก DoiTung ค่ะ เริ่มจากงานหัตถกรรมพื้นบ้านของชาวเขา เช่นพวกผ้าทอเซรามิก กระเป๋าและของใช้ในครัวเรือน สินค้าทุกชิ้นค่ะ ไม่เพียงแค่ทำมือ แต่ทำจากใจของคนในชุมชนจริงๆ เขาเป็นทั้งคนผลิตและเจ้าของคุณค่าของสินค้า เมื่อแบรนด์เติบโตขึ้นค่ะ ก็ขยายสู่ธุรกิจอื่นๆ เช่นอะไรคะ กาแฟ DoiTung คาเฟ่ DoiTung ผลิตภัณฑ์ไลฟ์สไตล์ต่างๆ หรือแฟชั่น เสื้อผ้าทอมือที่ขายถึงต่างประเทศ กลยุทธ์ที่แตกต่าง แบรนด์เท่ากับภาพในใจค่ะ ไม่ใช่แค่ฉลากสินค้า สิ่งที่ทำให้ DoiTung น่าสนใจคือ เขาไม่พยายามทำการตลาดแบบทั่วไปค่ะ แต่เขาเล่าเรื่องจริงของคนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคะ คนที่เคยปลูกฝิ่นที่กลายมาเป็นเกษตรกรอินทรีย์ เด็กที่ไม่มีการศึกษามาเรียนรู้และกลายเป็นนักออกแบบผ้าค่ะ หรือคนในพื้นที่ก็คือคนที่เล่าเรื่องจริงค่ะ แบรนด์ของตัวเองนี่แหละค่ะ คือพลังของแบรนด์ที่อยู่ในใจ ไม่ใช่แค่ในสายตา เพราะผู้บริโภคไม่ใช่แค่ลูกค้าค่ะ แต่เป็นผู้ร่วมสร้าง และนี่คือจุดเด่นของแบรนด์ DoiTung สินค้าทุกชิ้นไม่ใช่แค่ดีไซน์ค่ะ แต่มีคุณค่า คนซื้อเพราะอยากสนับสนุนมากกว่าแค่ใช้ค่ะ แล้วก็แบรนด์สื่อสารชัดเจนว่า ถ้าคุณซื้อ DoiTung เท่ากับคุณสนับสนุนการพัฒนาแบบยั่งยืน นั่นคือ DoiTung ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่า ฉันไม่ได้แค่ซื้อของดีค่ะ ฉันกำลังสนับสนุนบางอย่างที่ดีต่อคนอื่นด้วย แบรนด์นี้จึงกลายเป็น Community Brand ค่ะ หรือแบรนด์ที่มีความหมายร่วมกันค่ะ และอยู่ได้โดยไม่ต้องแข่งที่ราคา ไม่ต้องแข่งที่โปรโมชั่น มาดูบทเรียนสำหรับ เอส เอ็ม อี และเจ้าของแบรนด์ DoiTung ค่ะพิสูจน์ให้เห็นว่าการสร้างแบรนด์ไม่ใช่แค่การตลาด แต่คือความหมายและความจริงใจที่ส่งต่อจากภายในสู่ภายนอก ถ้าคุณอยากให้แบรนด์อยู่ในใจลูกค้า อย่าถามแค่ว่าจะขายอะไรดี แต่ต้องถามว่าลูกค้าจะรู้สึกยังไง ถ้าเขาเลือกเรา การสร้างแบรนด์แบบ DoiTung คือการสร้างภาพในใจค่ะ มากกว่าภาพสวยๆบนแพ็กเกจจิ้ง ถ้าคุณอยากให้แบรนด์คุณอยู่ในใจไม่ใช่แค่ในสายตา และเป็นแบรนด์ที่ยืนยาวและยั่งยืน แบบ DoiTung ที่คนไม่ลืมแม้ผ่านไปหลายสิบปี เริ่มตอนนี้วันนี้ที่ ห้าสองเจ็ด Talk ค่ะ ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง คลิกลิงก์ใต้โพสต์หรือทักแชทคำว่าสนใจ เพื่อรับสิทธิพิเศษทันทีค่ะ ข้อคิดวิธีการคิดเรื่องแบรนด์อีกนิดนะคะ DoiTung ไม่ได้ขายกาแฟ แต่ขายโอกาสของชีวิต สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊กเจ็ดเคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวแบรนด์ในแง่มุมต่างๆเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ห้าสองเจ็ด Talk ของเราค่ะ เพื่อรับเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ที่หลากหลาย และถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ หรือต้องการให้เราพูดถึงหัวข้อไหนในคลิปถัดไป ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างธุรกิจหรือแบรนด์ของตัวเองด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ